บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คำที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดถึงสี่ร้อยหกสิบ ประตูชัย ประถม ประเปรียว ประพันธ์ ประเพณี ประเภท ประโยชน์ ประวัติศาสตร์ ประสงค์ ประสงค์ร้าย ประสบการณ์ ประสา ประสาน ประสูติ ประเสริฐ ประหลาด ประหวั่น ปรัก ปรักหักพัง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง